กฎ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้ บทที่ สอง กฎแห่งอิทธิพล มาตรวัดที่แท้จริงของความเป็นผู้นำคืออิทธิพลไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านั้น ผู้นำมีลักษณะอย่างไร พวกเขาดูมีอำนาจ น่าประทับใจ และมีเสน่ห์อยู่เสมอใช่หรือไม่ คุณจะวัดประสิทธิภาพของผู้นำอย่างไร แล้วถ้ามีคนสองคนยืนอยู่ตรงหน้าคุณ คุณสามารถบอกได้ทันทีเลยหรือเปล่า ว่าใครเป็นผู้นำที่ดีกว่า คำถามเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้คนถามกันมาหลายร้อยปีแล้ว หนึ่งในผู้นำที่มีศักยภาพสูงสุดของช่วงปลายทศวรรษที่ ยี่สิบ ไม่ได้มีรูปลักษณ์ที่ชวนให้รู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกพบ เมื่อพูดถึงแม่ชีเทเรซา คนส่วนใหญ่จะนึกถึงผู้หญิงรูปร่างเล็กและดูบอบบาง ที่อุทิศตัวเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ที่สุดในหมู่บ้าน ในหมู่ผู้ยากไร้ เธอเป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่เธอก็เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ด้วย ผมกล้าพูดเช่นนั้นเพราะเธอมีอิทธิพลต่อผู้อื่นอย่างมหาศาล ซึ่งหากไม่มีอิทธิพล คุณก็ไม่มีทางนำผู้อื่นได้ ตัวเล็กแต่สร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่ ลูซินดา วาดี ซึ่งได้ทำงานร่วมกับแม่ชีเทเรซาในการเขียนหนังสือเรื่อง A Simple Path กล่าวว่าแม่ชีเทเรซาคือนักริเริ่มคนสำคัญที่แสนกระตือรือร้น ซึ่งตระหนักถึงความทุกข์ยากของผู้คน และลงมือช่วยเหลือโดยก่อตั้งองค์กรท่ามกลางปัญหานานับการ กำหนดรักหลักการขององค์กรและขยายสาขาไปทั่วโลก องค์กรหรือคณะนักบวชที่แม่ชีเทเรซาก่อตั้งขึ้นและเป็นผู้นำด้วยตนเอง มีชื่อว่า Missionary of Charity ในขณะที่คณะนักบวชอื่นในคริสตจักรคาทอลิกถดถอยลง คณะของแม่ชีเทเรซากลับเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยมีสมาชิกมากกว่า สี่พัน คน ในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ วงเล็บ ไม่รวมอาสาสมัครอีกจำนวนมาก ผู้คนที่อยู่ภายใต้การนำของแม่ชีเทเรซากระจายตัวกันไปทำงานอยู่ใน ยี่สิบห้า ประเทศ ห้า ทวีป ลำพังในกัลกัตตาเพียงเมืองเดียว แม่ชีเทเรซาก็ได้ก่อตั้งทั้งบ้านเด็ก ศูนย์ผู้ป่วยโรคเรื้อน บ้านสำหรับผู้รอความตายและผู้ยากไร้ รวมถึงบ้านสำหรับผู้ป่วยวัณโรค และผู้ป่วยทางจิต คนที่จะสร้างองค์กรประเภทนี้ได้มีเพียงผู้นำที่แท้จริงเท่านั้น การกระทำของแม่ชีเทเรซาไม่ได้ส่งผลต่อคนใกล้ชิดเท่านั้น แต่มันไปไกลกว่านั้นมาก ผู้คนจากทุกสาขาอาชีพในประเทศต่างๆทั่วโลกล้วนเคารพนับถือเธอ และยังยินดีฟังสิ่งที่เธอพูด เพ็กกี้ นูแนน นักเขียน และอดีตนักร่างสุนทรพจน์ของประธานาธิบดี ได้เขียนถึงสุนทรพจน์ที่แม่ชีเทเรซากล่าวในงาน National Prayer Breakfast เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ได้แสดงให้เห็นว่าเธอมีอิทธิพลต่อผู้อื่นมากแค่ไหน โดยนูแนนเขียนว่า บรรดาบุคคลสำคัญของรัฐบาลที่อยู่ที่นั่น รวมถึงชาวคริสต์ ชาวแคทอลิก และชาวยิวที่เชื่อมั่นในแนวคิดของกลุ่มตัวเอง อีก สองสาม พันคนแม่ชีเทเรซากล่าวถึงพระเจ้า ความรักและครอบครัว รวมทั้งกล่าวว่าเราต้องรักและห่วงใยกัน ซึ่งผู้ฟังต่างก็พึมพำแสดงความเห็นด้วย แต่หลังจากนั้นสุนทรพจน์ของเธอก็เริ่มแฝงไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ เธอกล่าวถึงบรรดาพ่อแม่ที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านพักคนชราอย่างไม่มีความสุขและเจ็บปวดเพราะถูกลืม แล้วถามว่าเรายินดีที่จะทุ่มเทพยายามจนสายตัวแทบขาดเพื่อให้ได้อยู่กับครอบครัว หรือจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่า ผู้ฟังซึ่งเกิดในยุคเบบี้บูมเริ่มกระสับกระส่าย แม่ชีเทเรซากล่าวต่อไปว่า ข้าพเจ้าคิดว่าสิ่งที่บ่อนทำลายสันติภาพมากที่สุดในปัจจุบัน คือการทำแท้ง พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ทุกคนเงียบกริบไปราว หนึ่งจุดสาม วินาที ก่อนที่เสียงปรบมือจะดังก้องไปทั่วห้อง แต่ใช่ว่าผู้ฟังตบมือกันหมดทุกคน ประธานาธิบดีและสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง วงเล็บ บิลและฮิลลารีคลินตัน รวมถึงประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีและภรรยาของเขานั่งตัวแข็งราวกับหุ่นขี้ผึ้งในพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซ ทว่าแม่ชีเทเรซาไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่สุดท้ายก็แทบไม่มีใครเลยที่เธอมิได้สร้างความขุ่นเคืองให้ หากผู้ที่กล่าวสุนทรพจน์นั้นเป็นผู้อื่น ผู้ฟังก็คงแสดงท่าทีต่อต้านอย่างเปิดเผย โดยอาจโห่ร่ายด่าทอหรือเดินปึงปังออกจากห้องไป แต่ผู้พูดคือแม่ชีเทเรซา ซึ่งนับเป็นบุคคลที่ได้รับความนับถือมากที่สุดในโลก ในเวลานั้นทุกคนจึงเริ่มฟังสิ่งที่เธอพูด แม้หลายคนจะไม่เห็นด้วยอย่างสิ้นเชิง อันที่จริงทุกครั้งที่แม่ชีเทเรซาพูด ผู้คนจะฟังเสมอ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้นำที่แท้จริงนะครับ ผู้คนจะฟังเมื่อผู้นำที่แท้จริงพูด ความเป็นผู้นำจึงหมายถึงอิทธิพล ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านั้น ความเป็นผู้นำมิใช่ คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับความเป็นผู้นำ โดยคิดไปเองว่าคนที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้นำ หรือตำแหน่งระดับสูงคือผู้นำ บางครั้งมันก็เป็นเช่นนั้น แต่จริงๆแล้วตำแหน่งไม่ค่อยมีความหมายนักในเรื่องความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เราอยากสามารถยกให้ แต่งตั้ง หรือมอบหมายให้กัน แต่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีอิทธิพลต่อผู้อื่น มันไม่ใช่สิ่งที่จะบีบบังคับกันได้ เราสร้างมันขึ้นมาเอง สิ่งเดียวที่ตำแหน่งมอบให้ได้ก็คือช่วงเวลาสั้นๆ โดยเราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ช่วงเวลานี้ในระยะการยกระดับอิทธิพลของตนเองหรือบั่นทอนมัน ห้า ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความเป็นผู้นำ ความเข้าใจและแนวคิดจำนวนมากที่เกี่ยวกับผู้นำและความเป็นผู้นำที่ผู้คนยึดถือ เป็นเพียงความเชื่อที่ผิด โดยห้าความเชื่อผิดๆที่แพร่หลายมาก มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการจัดการ ความเข้าใจผิดที่แพร่หลายเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือการเป็นผู้นำและการจัดการเป็นเรื่องเดียวกัน ก่อนหน้าช่วง สองสาม ปีนี้ บรรดาหนังสือที่อ้างว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับความเป็นผู้นำนั้น ส่วนใหญ่มักจะพูดถึงการจัดการ ทั้งที่ความจริงแล้ว สองสิ่งนี้มีข้อแตกต่างที่สำคัญคือ ความเป็นผู้นำเป็นเรื่องของความสามารถในการชักจูงให้ผู้อื่นทำตาม ในขณะที่การจัดการจะให้ความสำคัญกับการดูแลระบบและกระบวนการต่างๆ ดังที่ ลี ไอ อาร์ คอกคา อดีตประธานกรรมการและ ซี อี โอ ของบริษัท ไคเลอร์ เคยกล่าวหยิกแกมหยอกไว้ว่า บางครั้งผู้จัดการที่ดีที่สุดก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กน้อยที่จูงสุนัขตัวใหญ่อยู่ และรอดูว่ามันอยากไปไหน เพื่อที่เขาจะได้พามันไปที่นั่น วิธีที่ดีที่สุดในการทดสอบว่าใครสักคนเป็นผู้เป็นเพียงผู้จัดการหรือเป็นผู้นำจริงๆ คือการบอกให้เขาสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวก คนที่เป็นผู้จัดการจะรักษาทิศทางของสิ่งที่ทำอยู่ แต่มักสร้างความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ จริงอยู่ที่ระบบและกระบวนการเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก แต่ถ้าอยากให้ผู้คนก้าวไปในทิศทางใหม่ๆ คุณต้องมีอิทธิพล สอง ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับผู้ประกอบการ ผู้คนมักเข้าใจว่าผู้ประกอบการทุกคนคือผู้นำ แต่มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป ผู้ประกอบการมีความสามารถในการมองหาโอกาสและคว้ามันไว้ พวกเขามองหาความต้องการของผู้คนและรู้วิธีตอบสนองความต้องการนั้น เพื่อกวาดกำไรเข้ากระเป๋า แต่ไม่ใช่ว่าผู้ประกอบการทุกคน มีความสามารถในการรับมือกับผู้คน ผู้ประกอบการจำนวนมากตระหนักว่าพวกเขาต้องอุดช่องโหว่นี้ด้วยการมองหาคู่หูที่เก่งเรื่องคน เพราะหากไม่มีอิทธิพลพวกเขาก็จะไม่สามารถนำผู้อื่นได้ ข้อที่สาม ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความรู้ เซอร์ฟรานซิส เบคอน กล่าวไว้ว่า ความรู้คืออำนาจ และหากคุณเชื่อว่าอำนาจคือหัวใจสำคัญของความเป็นผู้นำ คุณก็อาจทึกทักไปเองว่า คนที่มีความรู้และเฉลียวฉลาดคือผู้นำ แต่มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป ถ้าไปที่มหาวิทยาลัยใหญ่ๆสักแห่ง คุณจะพบบรรดานักวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่แสนเฉลียวฉลาด และนักปราชญ์ที่มีความสามารถในการคิดสูงลิ่ว แต่ความสามารถในการเป็นผู้นำของพวกเขากลับอยู่ในระดับต่ำมากเสียจนไม่ถึงเกณฑ์มาตรฐาน ระดับความฉลาดและการศึกษาจึงไม่ได้หมายถึงระดับความเป็นผู้นำเสมอไป ข้อที่สี่ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับผู้ริเริ่ม ความเข้าใจผิดอีกประการหนึ่งก็คือคนที่ก้าวนำหน้าคนอื่นได้ก่อนคือผู้นำ แต่การกระทำอะไรบางอย่างเป็นคนแรกไม่ได้หมายความถึงการเป็นผู้นำเสมอไป ตัวอย่างเช่น เซอร์เอ็ดมันด์ ฮิลลารี เป็นมนุษย์คนแรกที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ นับตั้งแต่ช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ก็มีผู้คนหลายร้อยที่ตามรอยเขาและพิชิตเอเวอเรสต์ได้เช่นกัน แต่นั่นก็ไม่ได้หมาย ก็ไม่ได้ได้ทำให้ฮิลลารีกลายเป็นผู้นำ อันที่จริงเขาไม่ใช่ผู้นำทางเป็นทางการของคณะเดินทางในครั้งนั้นด้วยซ้ำ แต่เป็นจอห์นฮันส์ต่างหาก และตอนที่ฮิลลารีเดินทางไปยังขั้วโลกใต้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ในฐานะสมาชิกคณะเดินทางข้ามทวีปแอนตาร์กติกานานาชาติ ผู้นำของคณะเดินทางนี้ก็คือ เซอร์วิเวียนฟรุต การจะเป็นผู้นำได้นั้น เราไม่เพียงต้องก้าวนำคนอื่น แต่ยังต้องมีผู้คนที่ก้าวไปตามการนำของเรา และลงมือทำตามวิสัยทัศน์ของเราด้วยความเต็มใจ การเป็นผู้ริเริ่มอะไรสักอย่างจนกลายเป็นกระแสจึงต่างจากการเป็นผู้นำ ห้า ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับตำแหน่ง อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าสิ่งที่ผู้คนเข้าใจผิดมากที่สุดเกี่ยวกับความเป็นผู้นำคือมันเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย ลองนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนกับ คอเดียน บริษัทโฆษณาที่เคยเป็นที่รู้จักในนาม ซาชิแอนด์ซาชิ ดูสิครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นักลงทุนสถาบันของ ซาชิแอนด์ซาชิ กดดันให้คณะกรรมการบริษัทปลด มอริส ซาชิ ซี อี โอ ของบริษัท ผลที่ตามมาเป็นอย่างไร คำตอบคือ ผู้บริหารหลายคนลาออกตามเขา เช่นเดียวกับลูกค้ารายใหญ่หลายรายรวมถึง British Airways และ Mars บริษัทผู้ผลิตขนม อิทธิพลของซาชินั้นทรงพลังมาก เสียจนการออกจากบริษัทของเขาทำให้ราคาหุ้นของบริษัทร่วงลงทันที จากหุ้นละ แปดสิบห้าจุดแปด ดอลลาร์ เหลือเพียง สี่ ดอลลาร์ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นผลจากกฎแห่งอิทธิพล แม้ซาชิจะเสียตำแหน่ง แต่เขาก็ยังคงเป็นผู้นำ ดังที่ สแตนลีย์ ฮัฟตี ยืนยันว่า ตำแหน่งไม่ได้สร้างผู้นำ แต่ผู้นำสร้างตำแหน่งให้กับตนเอง ใครคือผู้นำที่แท้จริง หลายปีก่อนมีรายการเกมโชว์โทรทัศน์ที่ชื่อว่า To Tell the Truth โดยรูปแบบของรายการคือในช่วงแรก ผู้ร่วมรายการสามคน จะอ้างว่าตนเองเป็นบุคคลหนึ่งเหมือนกัน มีเพียงคนเดียวที่พูดความจริง ส่วนอีกสองคนเป็นนักแสดง บรรดาผู้ตัดสินซึ่งเป็นแขกรับเชิญ คนดังจะผลัดกันถามคำถามผู้ร่วมรายการทั้งสามคน และเมื่อหมดเวลาแขกรับเชิญแต่ละคนก็ต้องเลือกว่าใครคือคนที่พูดความจริง บ่อยครั้งที่นักแสดงสวมบทบาทได้ดีจนหลอกผู้ตัดสินและผู้ชมให้ตายใจได้ อย่างไรก็ตาม การแยกแยะผู้นำที่แท้จริงนั้นง่ายกว่ามาก นั่นก็คือ อย่าฟังคำกล่าวอ้างของคนที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้นำ อย่าดูหนังสือรับรองความสามารถต่างๆที่เขาหยิบยื่นให้ อย่าสนใจตำแหน่งของเขา แต่ให้ดูอิทธิพลของเขา สิ่งที่พิสูจน์ความเป็นผู้นำของคนคนหนึ่งได้ คือผู้คนที่ติดตามเขา ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎแห่งอิทธิพล เป็นครั้งแรก ตอนทำงานหลังเรียนจบ ผมมีหนังสือรับรองความสามารถถูกต้องทุกอย่าง มีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาที่เหมาะสม และมีความรู้เข้าใจในงานนั้นเป็นอย่างดี เพราะได้รับการฝึกสอนมาจากพ่อ ผมได้รับตำแหน่งผู้นำขององค์กรนั้น แม้นี่จะเป็น นี่จะทำให้เรซูเม่ของผมดูดี แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผมกลายเป็นผู้นำที่แท้จริง ทันทีที่เข้าประชุมคณะกรรมการครั้งแรก ผมได้รู้ว่าใครคือผู้นำที่แท้จริง คนคนนั้นคือชาวนาที่ชื่อครอก ทุกคนฟังเมื่อเขาพูด ทุกคนเคารพความคิดของเขาเมื่อเขาให้คำแนะนำ และทุกคนก็ยินดีตามเมื่อเขานำ ถ้าผมอยากสร้างความเปลี่ยนแปลง ผมก็จะต้องทำให้ตนเองมีอิทธิพลต่อต่อครอก แล้วอิทธิพลที่เขามีต่อคนอื่นนั้นจะทำงานโดยอัตโนมัติ นี่คือกลไกของกฎแห่งอิทธิพล ความเป็นผู้นำก็คือ มาตรวัดที่แท้จริงของความเป็นผู้นำคืออิทธิพล ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านั้น มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ อดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษกล่าวว่า การเป็นผู้นำก็เหมือนการเป็นผู้หญิง ถ้าคุณต้องป่าวประกาศบอกใครต่อใครว่า คุณเป็นเช่นนั้นก็แสดงว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นอะไรเช่นนั้น ถ้าลองสังเกตรูปแบบความสัมพันธ์ของผู้คน คุณจะเห็นว่าคนบางคนเป็นผู้นำในขณะที่บางคนก็เป็นผู้ตาม นอกจากนี้คุณยังจะสังเกตเห็นด้วยว่าตำแหน่งหน้าที่การเป็นผู้นำที่แท้จริงนั้นมีความเกี่ยวข้องกัน น้อยมาก ทำไมคนบางคนถึงได้เป็นผู้นำได้ ในขณะที่บางคนไม่สามารถมีอิทธิพลต่อใครได้เลยไม่ว่าจะพยายามแค่สักแค่ไหน ผมเชื่อว่าเรื่องนี้มีปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวข้อง นั่นคือบุคลิกภาพ วงเล็บพวกเขาเป็นใคร การเป็นผู้นำที่แท้จริงเริ่มที่ตัวตนของเรา คนอย่างบิลลี่เกรแฮมจึงดึงดูดผู้คนให้เข้ามาติดตามเขาได้มากขึ้นเรื่อยๆ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าผู้คนสามารถสัมผัสได้ถึงบุคลิกภาพอันยอดเยี่ยมของเขา ความสัมพันธ์ พวกเขารู้จักใคร คุณจะเป็นผู้นำก็ต่อเมื่อมีผู้คนที่ยินดีเดินตามคุณ ซึ่งนั่นต้องอาศัยการพัฒนาความสัมพันธ์ ยิ่งความสัมพันธ์ทั้งหลายของคุณลึกซึ้งมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสเป็นผู้นำมากขึ้นเท่านั้น ในชีวิตของการทำงานของผม ทุกครั้งที่ได้รับตำแหน่งใหม่ในฐานะผู้นำ ผมจะเริ่มสร้างความสำคัญกับผู้คนที่เกี่ยวข้องทันที จงสร้างความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับคนที่เหมาะสมให้มากพอ แล้วคุณจะกลายเป็นผู้นำที่แท้จริงขององค์กร ความรู้ วงเล็บพวกเขารู้อะไร ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้นำ คุณต้องรู้ข้อเท็จจริง เข้าใจปัจจัยต่างๆที่อาจเปลี่ยนแปลงได้เสมอและจังหวะเวลา รวมถึงวิสัยทัศน์สำหรับอนาคต ลำพังความรู้เพียงอย่างเดียวไม่สามารถช่วยให้ใครเป็นผู้นำได้ แต่หากขาดความรู้ก็ไม่มีทางเป็นผู้นำได้ ดังนั้นทุกครั้งที่เข้าไปทำงานในองค์กรใหม่ ผมจะทุ่มเทเวลาเพื่อทำการบ้านอย่างหนักเกี่ยวกับองค์กรก่อนทำหน้าที่ผู้นำ สัญชาตญาณ วงเล็บ พวกเขารับรู้สิ่งที่เป็นนามธรรมได้ดีแค่ไหน นอกจากความสามารถในการใช้ประโยชน์จากข้อมูลแล้ว ผู้นำจะต้องมีความสามารถในการจัดการกับสิ่งต่างๆที่เป็นนามธรรมด้วย นี่ถือเป็นหนึ่งในความแตกต่าง ข้อสำคัญระหว่างผู้จัดการกับผู้นำเลยทีเดียว ผู้นำจะพยายามประเมินสิ่งที่เป็นนามธรรม และเข้าไปมีอิทธิพลเหนือสิ่งเหล่านั้น เช่น พลังงาน ขวัญและกำลังใจ จังหวะเวลาและแรงกระตุ้น ประสบการณ์ วงเล็บพวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง ยิ่งคุณผ่านความยากลำบากในฐานะผู้นำมามากเท่าไหร่ ผู้ตามของคุณในตอนนี้ก็จะยิ่งมีแนวโน้มที่จะให้โอกาสคุณมากขึ้นเท่านั้น ประสบการณ์ไม่อาจรับประกันได้ว่าคุณน่าเชื่อถือ แต่มันจะกระตุ้นผู้คนให้มอบโอกาสให้คุณได้พิสูจน์ตนเองว่ามีความสามารถจริงๆ ความสำเร็จในอดีต วงเล็บ พวกเขาเคยทำอะไรสำเร็จ ไม่มีสิ่งใดทำให้ผู้ตามเกิดความเชื่อมั่นได้ดีเท่ากับความสำเร็จที่ผ่านมา ครั้งแรกที่ได้รับตำแหน่งผู้นำนั้น ผมไม่มีผลงานใดๆเลย ผมไม่มีความสำเร็จในอดีตให้อ้างอิงเพื่อทำให้คนอื่นเชื่อมั่นในตัวผม แต่ตอนที่ได้รับตำแหน่งผู้นำในครั้งที่สอง ผมมีประวัติผลงานของตนเองแล้ว นอกจากนี้การที่ผมทุ่มเทพยายามอย่างเต็มที่ รับผิดชอบงานที่มีความเสี่ยงและประสบความสำเร็จ ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งทำให้ผู้ตามเชื่อมั่นในความสามารถในการเป็นผู้นำของผม และฟังสิ่งที่ผมพูด ศักยภาพ วงเล็บ พวกเขาทำอะไรได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในความคิดของผู้ตามคือ ผู้นำมีศักยภาพแค่ไหน พวกเขาอยากรู้ว่าคนที่ได้ชื่อว่าผู้นำจะพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้หรือไม่ ความสำเร็จคือสิ่งที่จะทำให้ผู้คนยอมรับคุณในฐานะผู้นำและสิ่งที่คุณพูด ทันทีที่หมดความเชื่อมั่นว่าคุณจะพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้ เขาก็จะเลิกฟังและไม่เดินตามคุณอีกต่อไป การเป็นผู้นำที่ไร้อำนาจ ผมชื่นชมและยกย่องในความเป็นผู้นำของบิล ไฮเวล เพื่อนของผมซึ่งเป็นศิษยาบาลผู้ก่อตั้งคริสตจักรชุมชนวิลโลครีกในเซาท์เบริงตัน รัฐอิลลินอยส์ คริสตจักรแห่งนี้เป็นหนึ่งในคริสตจักรที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือ บิลเชื่อว่าคริสตจักรคือองค์กรที่ต้องอาศัยความเป็นผู้นำมากที่สุด นักธุรกิจจำนวนมากที่ผมรู้จักต่างประหลาดใจเมื่อได้ยินคำกล่าวนี้ ผมคิดว่าบิลพูดถูก แล้วทำไมเขาถึงเชื่อเช่นนั้น สำหรับองค์กรอาสาสมัคร ตำแหน่งผู้นำมักไม่มีความหมายเพราะไม่มีอำนาจในการบังคับบัญชาใคร แต่ตำแหน่งผู้นำองค์กรประเภทอื่นมีอำนาจมากอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้นำทางทหารมียศเป็นอำนาจ พวกเขาถึงขั้นโยนผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าคุกทหารได้เลย แล้วส่วนผู้นำทางธุรกิจก็มีอำนาจมหาศาลในรูปของการจ่ายเงินเดือน สวัสดิการและรางวัลต่างๆ ผู้ตามส่วนใหญ่จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเมื่อมีความเป็นอยู่ของตนเองเป็นเดิมพัน แต่สำหรับองค์กรอาสาสมัครสิ่งที่ใช้ได้ผลคืออิทธิพลซึ่งเป็นแก่นแท้ของความเป็นผู้นำ เฮนรี่ เอ โอเวอร์สตรีท นักจิตวิทยาชี้ว่าหัวใจสำคัญของอิทธิพลคือการทำให้คนอื่นให้ความร่วมมือ องค์กรอาสาสมัครไม่สามารถบังคับผู้คนในองค์กรให้ร่วมมือกันได้ ดังนั้นหากผู้นำไม่มีอิทธิพลต่อพวกเขา คนเหล่านี้ก็จะไม่ทำตามการชี้นำ เมื่อไม่นานมานี้ ผมได้บรรยายให้บรรดาประธานบริษัทและ ซี อี โอ ฟังในการประชุมครั้งหนึ่ง ผู้ฟังคนหนึ่งขอคำแนะนำเกี่ยวกับการค้นหาผู้นำที่ดีที่สุดจำนวนหนึ่งในองค์กรของเขา ผมจึงแนะนำให้เขามอบหมายให้บรรดาผู้ท้าชิงไปเป็นผู้นำในองค์กรอาสาสมัครเป็นเวลาหกเดือน ถ้าพวกเขาสามารถทำให้คนในองค์กรให้ความร่วมมือได้ ทั้งที่พวกเขาไม่มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอาสาสมัคร การช่วยเหลือชุมชน การทำงานร่วมกับ United Way หรือกิจกรรมอื่นๆ ก็หมายความว่าพวกเขามีอิทธิพลต่อผู้อื่น ซึ่งนี่คือสิ่งที่บ่งบอกถึงความสามารถในการเป็นผู้นำที่แท้จริง จากผู้นำกลุ่มทหารอาสาสู่พลทหารและขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด รวมหนึ่งในเรื่องราวสุดโปรดของผมที่แสดงให้เห็นถึงกฎแห่งอิทธิพลในเรื่องราวเกี่ยวกับอับราฮัม ลินคอล์นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ซึ่งเป็นเวลาหลายทศวรรษก่อนที่เขาจะได้เป็นประธานาธิบดี ลินคอล์นในวัยหนุ่มได้รวบรวมผู้ชายกลุ่มหนึ่งเพื่อไปรบในสงครามแบล็คฮอค ซึ่งตอนนั้นคนที่รวมกลุ่มอาสาสมัครไปรบมักได้เป็นผู้นำกลุ่มและได้รับยศทางทหาร ลินคอล์นจึงได้รับยศร้อยเอก แต่มีปัญหาของลินคอล์นก็คือเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการเป็นทหารเลย เขาไม่เคยมีประสบการณ์ทางทหาร และไม่รู้เรื่องยุทธวิธี แม้แต่คำสั่งทางทหารที่ง่ายที่สุดเขาก็ยังจำไม่ได้ ตัวอย่างเช่น วันหนึ่งลินคอล์นนำทหารหลายสิบคนเดินสวนสนามอยู่ในสนาม และต้องการให้พวกเขาเดินผ่านรั้วไปยังอีกสนาม แต่เขากลับพบปัญหา ลินคอล์นเล่าถึงเหตุการณ์นั้นว่า แม้จะพยายามนึกจนหัวแทบระเบิดแต่ผมก็จำคำสั่งที่ถูกต้องไม่ได้ สุดท้ายเมื่อใกล้ถึงรั้วผมก็จึงตะโกนว่า เลิกแถวสองนาที แล้วค่อยจัดแถวอีกครั้งเมื่อเดินผ่านรั้วไปแล้ว เมื่อเวลาผ่านไป ระดับอิทธิพลที่ลินคอล์นมีต่อผู้อื่นในกองทหารอาสาสมัครก็ลดลง ในขณะที่ทหารคนอื่นๆสามารถพิสูจน์ตนเองและรับยศสูงขึ้น ลินคอล์นพบว่าตนเองกำลังเดินไปในทิศทางตรงกันข้าม เขาเริ่มต้นด้วยการเป็นร้อยเอก แต่ตำแหน่งและยศแทบไม่มีประโยชน์เลย เขาไม่สามารถเอาชนะกฎแห่งอิทธิพลได้ และแล้วในช่วงท้ายของการเป็นทหาร อับราฮัม ลินคอล์นก็ได้พบตำแหน่งที่เหมาะสมกับตนเองขึ้นคือ ตำแหน่งพลทหาร โชคดีสำหรับลินคอล์นและอเมริกา ในที่สุดเขาก็เอาชนะความไร้ประสิทธิภาพในการมีอิทธิพลต่อผู้อื่นได้ หลังชีวิตการเป็นทหารสิ้นสุดลง ลินคอล์นก็ทำงานที่ไม่ได้มีบทบาทโดดเด่นในสภานิติบัญญัติของรัฐอิลลินอยส์และสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกา แต่เมื่อเวลาผ่านไปความพยายามและประสบการณ์ที่มากขึ้น ก็ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลและสร้างผลกระทบได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งยังเป็นหนึ่งในประธานาธิบดีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประเทศอีกด้วย ผมชอบสุภาษิตเกี่ยวกับความเป็นผู้นำที่ว่า คนที่คิดว่าตนเองเป็นผู้นำทั้งที่ไม่มีใครเดินตามเขาแล้ว แท้จริงแล้วสิ่งที่เขาทำอยู่เป็นเพียงการเดินไปเฉยๆ หากคุณไม่สามารถมีอิทธิพลต่อผู้อื่น พวกเขาก็จะไม่เดินตามคุณ และถ้าผู้คนไม่เดินตามคุณ คุณก็ไม่ใช่ผู้นำ นี่คือกฎแห่งอิทธิพลไม่ว่าใครจะพูดอะไรจงจำไว้ว่า ความเป็นผู้นำคือการมีอิทธิพลไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านั้น การประยุกต์ใช้กฎแห่งอิทธิพลในชีวิต หนึ่ง ในบรรดาความเชื่อผิดๆที่ผมพูดถึงในบทนี้ ซึ่งประกอบด้วยความเชื่อที่เกี่ยวกับการจัดการ ผู้ประกอบการ ความรู้ ผู้ริเริ่ม และตำแหน่ง มีสิ่งใดบ้างที่คุณเคยเชื่อมั่นมาตลอด ทำไมคุณจึงคล้อยตาม ความเชื่อผิดๆนั้น ที่ผ่านมาคุณคิดอย่างไรกับความเป็นผู้นำ คุณต้องเปลี่ยนความคิดในเรื่องใดบ้างเพื่อให้ตนเองเปิดกว้างขึ้น ในเรื่องการพัฒนาความเป็นผู้นำ ข้อที่สอง ในบรรดาปัจจัยทั้งเจ็ด อย่างที่ผมพูดในบทนี้ คุณใช้สิ่งใดมากที่สุดในการโน้มน้าวผู้อื่นให้เดินตามคุณ ลองให้คะแนนตนเองจาก หนึ่งถึงสิบ สำหรับ แต่ละปัจจัย วงเล็บ หนึ่ง หมายถึงใช้ไม่ได้เลย ส่วน สิบ หมายถึงใช้เป็นประจำ บุคลิกภาพ วงเล็บคุณเป็นใคร ความสัมพันธ์ วงเล็บคุณรู้จักใคร ความรู้ วงเล็บคุณรู้อะไร สัญชาตญาณ วงเล็บคุณรับรู้สิ่งที่เป็นนามธรรมได้ดีแค่ไหน ประสบการณ์ วงเล็บคุณผ่านอะไรมาบ้าง ความสำเร็จในอดีต วงเล็บคุณเคยทำอะไรสำเร็จ ศักยภาพ วงเล็บคุณทำอะไรได้ แล้วคุณจะใช้ปัจจัยที่ได้คะแนนต่ำให้มากขึ้นหรือเป็นประโยชน์มากที่สุดได้อย่างไร สาม เข้าไปทำงานในองค์กรอาสาสมัคร โดยเลือกองค์กรเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเชื่อมั่น เช่น โรงเรียน ศูนย์แจกอาหาร หรือโครงการเพื่อชุมชน จากนั้นก็ลองเป็นผู้นำในองค์กรดังกล่าว และคุณจะได้เรียนรู้การเป็นผู้นำคนด้วยอิทธิพล